ห้องสมุดแห่งมนต์เสน่ห์ การครั้งหนึ่งในหมู่บ้านเล็กๆ มีห้องสมุดลึกลับซ่อนอยู่ลึกใจกลางป่า ชาวบ้านพูดถึงหนังสือเวทมนต์ที่สามารถพาผู้อ่านไปยังดินแดนอันห่างไกลและให้พลังพิเศษแก่พวกเขา ความอยากรู้อยากเห็นมีมากขึ้นในสาวน้อยเอมิลี่ เด็กสาวที่ชอบผจญภัยและหลงใหลในเรื่องราวต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะค้นหาห้องสมุดในตำนาน เธอจึงออกเดินทางผ่านป่าทึบตามแผนที่โบราณที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น หลังจากเดินทางหลายชั่วโมง เธอก็สะดุดต้นไม้โบราณที่มีประตูซ่อนอยู่ เอมิลี่ลังเลแต่ตื่นเต้นจึงผลักมันเปิดออก เผยให้เห็นห้องที่มีแสงสลัวสลัวเต็มไปด้วยชั้นวางหนังสือที่เต็มไปด้วยฝุ่น แต่ละปกดูเหมือนจะเรืองแสงด้วยแสงจากนอกโลก ขณะที่เอมิลี่เดินดูชั้นหนังสือ หนังสือชื่ออาณาจักรแห่งเสียงกระซิบก็สะดุดตาเธอ ทันทีที่เธอเปิดมัน เธอรู้สึกถึงสายลมอ่อนๆ และพบว่าตัวเองยืนอยู่ในจัตุรัสตลาดที่คึกคักในดินแดนอันห่างไกล การผจญภัยได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในไม่ช้าเธอก็ค้นพบว่าตัวละครจากหนังสือยังมีชีวิตอยู่ และพวกเขาก็ต้อนรับเธอในฐานะแขกของพวกเขา เอมิลี่ช่วยอัศวินผู้กล้าหาญช่วยเหลือเจ้าหญิงที่ถูกจับเรียนรู้เวทมนต์จากพ่อมดเฒ่าผู้ชาญฉลาด และแม้แต่เต้นรำกับสิ่งมีชีวิตลึกลับในป่าแสงจันทร์ แต่ด้วยเรื่องราวแต่ละเรื่องที่เธอประสบเอมิลี่รู้สึกอยากกลับบ้าน เธอตระหนักว่ามนต์เสน่ห์ของห้องสมุดเป็นของขวัญ แต่ยังเป็นบททดสอบความกล้าหาญและความยืดหยุ่นของเธอด้วย ด้วยความมุ่งมั่น เธอพบทางกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆ พร้อมความทรงจำของการเดินทางมหัศจรรย์ของเธอ ชาวบ้านต่างฟังด้วยความตกตะลึงขณะที่เอมิลี่เล่าถึงการผจญภัยของเธอ ด้วยแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของเธอ พวกเขาก็ผจญภัยเข้าไปในป่าเช่นกัน ค้นพบความมหัศจรรย์ของห้องสมุดที่น่าหลงใหล และปลดล็อกเวทมนต์ภายในหน้าหนังสือ หมู่บ้านเล็กบ้านเล็กแห่งนี้จึงกลายเป็นแสงสว่างแห่งเรื่องราวและความฝัน ต้องขอบคุณเอมิลี่และห้องสมุดลึกลับที่เชื่อมโยงโลกของพวกเขากับคนอื่นๆนับไม่ถ้วน